สวัสดีครับ เอฟ ซี ไรอันกาจบัณฑิตทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาคุยกันต่อ เกี่ยวกับงานน้องไรอันนะครับต้องขอขอบพระคุณเจ้าภาพเมื่อคืนด้วยนะครับเมื่อวาน นะครับ งานทำบุญนะครับงานทำบุญของเอ่อเอ่อกงเกิน และย่าลำไยนะครับเอ่อที่จันทบุรีนะครับที่จันทร์นะครับก็ต้องขอขอบพระคุณ เป็นอย่างสูงนะครับ ที่ให้การต้อนรับน้องไลอันอย่างดีนะครับอบอุ่นมากมีความสุขกันทุกคน แล้วก็มี ผมเสียดายผัดหมี่ <laughs> ก็มีผัดหมี่ด้วยนะครับเออผัดหมี่ นะครับผัดหมี่ใคร ที่ว่ายังไม่ได้ทานข้าวทานปลาเขาก็ เอ่อมีผัดหมี่ ให้รับทานนะครับโอ้ก็ต้องขอขอบพระคุณพวงมาลัยนะครับที่แม่ๆเขาทำไม่ให้ทำกับมือนะครับจะพวงเล็กพวงใหญ่ จะแหวน จะกำไลข้อมือหรืออะไรก็แล้วแต่ทำออกมาจากใจของแม่ๆ เราก็ต้องขอขอบคุณด้วยนะครับความสุขความสุขนี่แหละนะครับที่ผมก็คอยดูแม่ๆทุกท่านที่ไป รับชมน้องไลอันที่หน้าเวทีผมก็ติดตามนะครับติดตามว่าแม่แม่โอ้คนนู้นมาอีกแล้วแม่มาอีกแล้ว <laughs> แม่มาอีกแล้วนะครับเออก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงโอ้โห สนุกสนานเหมือนเดิมน้องไลอันไปไหนก็มีความสุข นะครับมีความสุข เออ ก็มีอาหารหวานคาวอะไรเขาก็แจกให้รับทานกันนะครับเออเมื่อเมื่อวาน นะครับงานทำบุญของเอ่อ กงเกินกับเอ่อคุณย่าลำไย นะครับเออแล้วก็มีแม่แม่ เขาก็ทำพวงมาลัยไปให้กันนะครับพวงมาลัยไป เอ่อมอบให้กับลูกชายแห่งชาติของเรานะครับเออบางคนก็นั่งรำที่งานหน้างานนั่นแหละครับ พับดอกกุหลาบบ้างดอกไม้บ้าง นะครับเออเราก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับเออแล้วก็อย่าลืมวันนี้นะครับเออวันนี้ วันนี้น้องไลอันก็ จะทำการแสดงนะครับเวลาเที่ยงประมาณเที่ยง พบกัน ที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทย พบกันที่งานเทศกาลเที่ยวเมืองไทยครั้งที่ สี่สิบสาม ประจำปีสองห้าหกแปดนะครับเอออย่าลืมนะครับณเวทีกลางพอ <coughs> ชั้น จี นะครับ ชั้นหนึ่งถึงสี่ เอ่อ ณเวทีกลางฮอหนึ่งถึงสี่ชั้น จี ศูนย์การ ประชุมสิริกิติ์นะครับ ศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับ ที่กรุงเทพนะครับที่กรุงเทพก็ขอให้แม่ๆทุกคนเดินทางได้แล้วครับเดินทางได้แล้วครับไป นะครับอากาศ <coughs> มันเย็น นะครับที่ศูนย์สิริกิติ์นะครับเออ ไปรอชมน้องไปต้อนรับน้องเหมือนเดิมนะครับแล้วก็เป็นประเพณีเห็นทุกงานทุกงาน เวลาน้องจะกลับนะครับเวลาน้องจะกลับ ก็เข้าแถวกัน เข้าแถวกัน แล้วก็มาส่งน้อง แล้วก็ถ่ายรูป ถ่ายรูปน้อง แล้วก็มาส่งกันนะครับคือว่าจบงานนั่นแหละจบงานแล้วนะครับเออแล้วน้องไรอันเวลาถึงบ้านถึงช่องแล้วก็โพสต์ว่าเออถึงบ้านแล้วนะจ้าถึงบ้านแล้วจ้านะครับเอออันนี้ก็เป็นอะไรที่ว่า เออความผูกพันความผูกพันเออ เวลาไปเราก็รู้ว่าไปเวลากลับก็รู้ว่ากลับนะครับเออถึงบ้านอย่างปลอดภัย อันนี้ก็เป็นน้ำใจ นะครับของพ่อพ่อแม่แม่ที่ห่วงหาอาทรอยากจะรู้ว่าเออลูกถึงบ้านอย่างปลอดภัยหรือยังนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับที่สวน เอ่อสิริกิติ์นะครับเอ่อ เขาเรียกอะไรนะ เออ ศูนย์ประชุมศูนย์ประชุม ที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับกรุงเทพนะครับพ่อพ่อแม่แม่ที่อยู่กรุงเทพวันนี้ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับแม่ แม่ที่ ติดตามน้องไรอันไปเรื่อยๆวันนี้ก็แม่แม่แถวกรุงเทพมั่งแล้วนะครับ ไปไหนก็แม่แม่ก็ติดตามกันผมก็ดูแม่แม่ว่าเออวันนี้แม่จะมาไหมนะครับเออวันนี้ก็ขอให้การต้อนรับน้องอย่างอบอุ่นเหมือนเดิมนะครับ เออ เราก็ มีความสุข แม่แม่ทุกท่านเขาก็มีความสุขที่ได้ติดตามน้องนะครับก็วันนี้ก็ใกล้เคียงนะครับผมก็มาอยู่กรุงเทพแล้วแต่ผมก็ยังไม่รู้ว่าเออตรงไหนเป็นตรงไหนนะครับไปไหนได้มั่งยังไงนะครับผมยังไม่รู้เส้นทางนะครับ ว่าจะนั่งรถไปไหนได้มั่งนะครับเดี๋ยวให้ผมรู้ผมสอบถามเรื่อยๆสักพักหนึ่งนะครับก็ถ้ามาแถวกรุงเทพหรืออะไรก็คงจะได้ไปดู นะครับผมจะได้ไปดู ก็อย่าลืมนะครับวันนี้ นะครับ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเออก็บอกพ่อพ่อแม่แม่ นะครับพ่อพ่อแม่แม่ทุกท่าน นะครับเอ่อถ้าอยู่ใกล้ๆก็ไปกันนะครับไปกันไปทักไปทาย แล้วเริ่มมีแล้วนะครับแม่แม่ พ่อพ่อเริ่มออกมาแสดงตัวมั่งแล้วนะครับอย่าลืมนะครับพลังพ่อพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวก็มาจัดเต็มแล้วเดี๋ยวพ่อพ่อพลังพ่อพ่อรัก ลูกแห่งชาติเดี๋ยวก็มีมาเรื่อยๆแล้วครับ ทีละคนสองคนเดี๋ยวก็รวบรวมแบบแม่แม่แหละแม่แม่ไปไหนนี่โอ้โหผมเห็นนะครับ เป็นชุมเป็นลายใส่เสื้อนี่โอ้ย สีเหลืองสีแดงสีชมพูสีอะไรต่ออะไรหลากสีโอ้เขาทำกันเป็นชุดเลยเป็นชุมเลยนะครับมาจากไหนยังไงเสื้อนี่เขามี แบบ อ่าพูดง่ายๆแบบทีมงานเลย <laughs> นะครับเป็นแบบทีมเลยแบบเสื้อทีมเลยนะครับ ชุดนี้ก็สีนี้กันโอ้ยแต่ละสีละสีนะครับมาจากที่นู่นที่นี่นะครับเออทุกคน นะครับ มีจุดมุ่งหมายเดียวกัน นะครับแม่แม่จุดมุ่งหมายเดียวกันก็คือน้องไลอัน ลูกรักแห่งชาติของเรานะครับอย่าลืมนะครับเออพ่อพ่อแม่แม่วันนี้ก็ไปติดตามได้แล้วดูแล้วก็ ใครไปก็ช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับ ช่วยบอกด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้ผมรอดูนะครับแต่มันเที่ยง นะครับมันเที่ยงนะครับวันนี้ เอ่อเมื่อวานมันกลุ่มปิดใช่ไหมครับกลุ่มปิดเอ่อที่จันทร์ไม่รู้ว่าน้องจะได้ ทุเรียนมามากน้อยแค่ไหนก็ไม่รู้นะเออแม่แม่ใครเห็นน้องไลอันได้ทุเรียนมาบ้างช่วยช่วยบอกด้วยทีช่วยบอกทีนะครับเออไปถึงที่แล้วมันต้องได้บ้างแล้วทุเรียนน่ะนะครับเออ ก็ เมื่อคืนเมื่อวานก็ยังว่าแหละ ผมเห็นเขาทำพวงมาลัยนี่โอ้โห พรึดเลยบางคนก็มานั่งทำพวงมาลัยดอกไม้อะไรต่ออะไรนะครับทำแหวนก็มีเอ่อที่ข้อมือก็มีพวงมาลัยใหญ่ก็มีนะครับอันนี้ก็เป็นน้ำใจของพ่อพ่อแม่แม่เราก็ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับอืมเรารักเหมือนกันเราคุยเรื่องเดียวกันมันจะมีความสุขนะครับจะมีความสุขเราได้ดูอะไร ที่เกี่ยวกับน้องแล้วมันมีความสุขจริงๆไม่ได้พูดล้อเล่นล้อเล่น นะครับเออไปดูเหอะแต่ละคลิปแล้วแม่บางคนเพิ่งมาติดตามน้องไลอันนะครับผมบอกตามตรงนะครับท่านจะไม่ผิดหวัง จะไม่ผิดหวังเกี่ยวกับในตัวน้องไลอัน นะครับทุกคลิปทุกอะไรและเราดูเนี่ยการ หยอกล้อกันหน้าเวที นะครับหน้าเวทีเรื่องการไปส่งนะครับเออก็เห็นน้องเขาพูดคุยกันอย่างมีความสุขทุกคนแม่แม่เข้าแถวกันดูที่ยืนรอกันนะเออแม่แม่ไม่ใช่อายุน้อยๆนะเออ อายุห้าสิบหกสิบสี่สิบกันทั้งนั้น อายุอายุไม่น้อยแล้วนะ <laughs> ยิ่งไปดูน้องไรอันมันยิ่งอายุยิ่งอ่อนวัยเรื่อยเรื่อยเรื่อยนะครับเอออย่าลืมนะครับยิ่งดู หลายหลายงานนี่อายุยิ่งอ่อนลงเรื่อยเรื่อยน้องไรอันบอกโอ้ยวันสาวกว่าเก่านี่ <laughs> สวยกว่าเดิมนะครับน้องไรอันก็จะบอกอย่างนี้เลยจำแม่แม่ได้ร่วมทุกคนนะครับแต่ละงานละงานนี่คนไม่ใช่น้อยๆแต่น้องไรอันเขาจำกันได้นะครับจำได้ร่วมทุกคน นี่ก็เป็นอะไรที่ว่า เอ่อทำให้เรามีความสุข เอ่อทำให้เรามีความสุขวันนี้ก็เอาไว้แค่นี้นะครับมาแนะนำนะครับวันนี้อย่าลืมนะครับเอ่อประมาณเที่ยงศูนย์สิริกิติ์ศูนย์เอ่อแห่งชาติสิริกิติ์อะไรเนี่ยครับเอ่อที่กรุงเทพนะครับเวลาเที่ยงก็สวัสดีครับขอบ